สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราไปดูนะครับอีกหนึ่งคำถามที่มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีข้อสงสัยเข้ามาเกี่ยวกับการใส่ฝาปิดเวทคลัตช์ก้อนหรือว่าใส่ฝาปิดคลัตช์ก้อนในตระกูลเวฟทุกรุ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำการถอดฝาครอบเวทคลัตช์ออกมาเพื่อที่จะทำการเช็คน็อตเห็นไหมเขาสกัดตีมานะเขาไม่ได้เอาบล็อกลมยิงนะครับมีร่องรอยของการใช้สกัดตีนะครับมุนมีดตีแหลกเบิร์ดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะครับก็ไม่รู้เอาหินจงหินเจียมาเจียทำไมชามคลัตช์หรือว่าทำมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้อ่าเขาไปทำคลัตช์มาก่อนเรานะอ่าอันนี้เราเป็นงานแก้เพราะว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับเราก็จะทำการเช็คน็อตทุกตัวนะครับน็อตหลักๆเลยนะครับอ่าในชุดคลัตช์ไม่น่าจะประกอบผิดแต่ว่า อ่ามันน่าจะมาผิดอยู่ตรงที่ว่าขันน็อตแน่นหรือเปล่านะครับอ่าจากกรณีที่ผมได้ทำการถอดฝาครอบ เวทคลัตช์ก้อนของเวฟแซดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เขาไม่ใส่ประเก็นนะครับเขาไม่เปลี่ยนประเก็นนะไม่ใช่ไม่ใส่นะครับเขาไม่เปลี่ยนประเก็นมาเลยนะครับอ่าทีนี้เรามาพูดถึงประเก็นตัวนี้กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าประเก็นชุดของเวฟแซดมันไม่มีขายจริงๆมันมีเฉพาะเวฟร้อยนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับประเก็นฝาปิดตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไงก็คือต้องมีการตัดนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการตัดประเก็นใส่ตรงนี้กันนะครับ ในคลิปหน้านะเราจะเอาประเก็นมาจากไหนจะตัดยังไงนะครับ พี่น้องเจาะรูยังไงตรงไหนนะ ทีนี้นะครับตรงนี้ มันเป็นห้องของกรองอากรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้มันเป็นห้องกรองน้ำมันเครื่องหรือว่ากรองแรงเหวี่ยงนะในรถ Honda นะครับในรถ Yamaha เดี๋ยวผมพูดอีกทีช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับ ว่าของ Yamaha มันเป็นอย่างไรนะ ตรงนี้นะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี สงสัยนี่ตรงปลายนิ้วโป้งผมมันจะมีรูรูนึงนะครับอ่าเดี๋ยวส่องใส่แดดให้ดูเห็นไหมมันจะมีรูรูนึงเนี่ยนะครับ รูตรงนี้มีไว้ทำไมนะครับอ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะอ่ารูตรงนี้นะครับกับฝาปิดเวทคลัตช์ก้อนของเวฟแซดนะครับกับรูตรงนี้นะครับที่มีอยู่ในชุดคลัตช์ก้อนของ เวฟร้อยเวฟร้อยสิบไอนะครับทุกท่านนะมีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านสงสัยนะครับ เกี่ยวกับรูพวกนี้นะครับนี่มันจะมีรูอยู่นะครับ มีบางคนนะครับเข้าใจว่า ไอ้รูตรงนี้จะต้องตรงกันกับริมรูตรงนี้จะต้องตรงกันกับรูน้ำมันที่เข้าแขนเพลาข้อเหวี่ยงอ่าที่อยู่ที่แขนข้อเหวี่ยงนะ อ่าจริงๆแล้วรูตรงนี้เขามีไว้ ระบายเศษตะกอนออกไปเพื่อลดอาการไส้กรองอุดตันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกรองแรงเหวี่ยงหรือว่ากรองโรตารี่นั่นเองนะครับมันจึงต้องมีการระบายออกนะครับถ้าไม่ระบายตะกอนออกบ้างนะครับกรองมันจะอุดตันเร็วเมื่อกรองอุดตันน้ำมันเครื่องไม่เข้าไปที่แขนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับทีนี้จะเอาน้ำมันที่ไหนไปฉีดใส่อ่าสลักก้านสูบนะครับอ่า จากก้านสูบนะครับมันจะสลัดขึ้นไปหากระบอกสูบลูกสูบแหวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ต้องเข้าใจนะครับถ้าหากว่าตรงนี้อุดตันนะครับ เขาจึงทำการเจาะรูระบายมานะครับไอ้รูระบายตะกอนพวกนี้นะครับจะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับมันเป็นเพียงรูระบายไม่เกี่ยวกับ mark แต่อย่างใดนะครับทุกท่านนะก็เห็นหลายๆคนบอกมาว่าต้องใส่ตรง mark ตรง mark เอ้ามันไม่มี mark ในรถ Honda แต่ Yamaha ตรงนี้นะครับกรองโรตารี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือกรองโรตารี่ของ Yamaha กรองแรงเหวี่ยงเหมือนกันแหละกับ Honda แต่ว่าเขาทำรูปทรงมาเป็นแบบนี้ซึ่งจะมีในรถตั้งแต่ Yamaha Face Rainbow Spark นะครับแอบมันจะอยู่ข้างในสุดตรงนี้ นะถ้าเป็น Yamaha มันจะอยู่ข้างในสุดติดเพลาข้อเหวี่ยงเลยเวลาใส่นะครับมันจะมี mark เห็นไหม mark ขีดยาวนะครับ มันจะมีรูน้ำมันเข้ากับรูน้ำมันออกเวลาเราประกอบเราต้องประกอบให้ตรง mark นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ mark ขีดยาวตรงกันกับรูน้ำมันนะถ้ายามาฮ่านะ mark ขีดยาวตรงกันกับรูน้ำมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าใส่กลับด้านเพราะว่ามันมีรูเข้าแล้วก็รูออกนะครับดังนั้นให้พี่น้อง เอฟ ซี ประกอบให้ถูกด้วยของยามาฮ่านะแต่ในกรณีของ Honda ใส่ไปโลดโมมีมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ไปเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับในกรองโรตารี่ของยามาฮ่าเนี่ยนะครับแนะนำถอดคลัตช์หรือว่าถอดเครื่องควรที่จะเปลี่ยนกรองตัวนี้ นะครับเพราะว่ามันไม่มีรูระบายทิ้งเลยนะครับทุกท่านนะถ้ามันหนักก็คือมันตันนั่นแหละนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับนี่ก็เป็นกรองตัวที่หนึ่งนะครับจะมีอยู่ตรงนี้กับรถทุกรุ่นทุกค่ายนะครับทุกท่านนะอ่าเอาละคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเพราะว่าในคลิปนี้เราทำการถอดน็อตเบสเนี่ยกว่าจะเอาออกได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงน็อตสี่ตัวต้องวิ่งไปหาน็อตก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี น็อตเบสคลัตช์ก้อนของเวฟแซดจะหาได้ไหมนะครับพี่น้องนะเอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้ไปหาน็อตก่อนเด้อคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตัดประเก็นใส่กันครับ